สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสักครู่สักคนพี่น้องจ้าพบพ่อก็ส่งแม่น้องเทนบุ๊กเที่ยงหน้าน้องเยี่ยมเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องจ้าแกงหน่อไม้คือเก่าค่ะ
แกงหน่อไม้อีกแล้ว
อาหารหลักจ้ะพี่น้องเอ๋ย
กินคู่มือแซ่บคู่มือ
ไปผักดูเฮ้ย ไปดู
หมดจอมาแล้วจ้าพี่น้อง
มาเลยพี่น้องมาเลย
เป็นจะแซ่บนะอีปูนานะคะ ปูนาปูน้องหมวยเอ้ยน้องปุ๋ย แม่น้องเดือนขน้อยก็ไปงมกันพี่น้องได้หาตู้
อยู่เขาแล้วแน่ลืมแล้ว
บอกไปสี่ด้วยนี่ได้สอง
โอ้เปียกผมปุ๊บ
ปูเน้น
ปูเน้นๆค่ะป้า
แกงว่าเธอได้สิบ่แซ่บโอ้แซ่บคือเก่า
จ้ะ
บักมี่มันสี่ถือแล้ว
ที่ตัวใดน่ะ
ยา
ที่ไหมให้
โอ้ยไปขายหน้าหนูใหญ่เอ้ย
หมดจอมาแล้วพี่น้องเด้อ
เน้นปูโลด
เน้นปูเน้นๆจ้ะ
ไผมาอีกเลยเฮ้ย
รักไปมาบ่สนตอนนี้หิวข้าวจนสั่นแล้ว
แม่ลงไปลงไป
แกงเองวะเนี่ย
ไหนห้อย
ฮะ
เอาขาดได้
หมดจอมาด้วยจ้าป้าลุง
มันก็คักเลยแต่แสบมันบอก
หมดจอมาด้วยพี่น้องเด้อแซ่บแน่นอนจ้าเสิร์ฟๆเด็ก
เด้อพี่น้อง
สวัสดีปะลุงกินข้าวเที่ยงกันเลยปะลุงเอาข้าวไว้
กินข้าวเที่ยงน้ำเด้ออ้านี่คอคอคอ
ๆแม่นแล้วนะมันก็เพราะมันแหละ
น้ำมาอีก
พักเกษตรพี่น้องเอ้ยขออนุญาตตัดภาพมาหาอ้ายข้างล่างสิ <laughs> เพิ่นกินอยู่ข้างล่างพี่น้องเอ้ย
อ้าวสวัสดี
บ่กินดิเอออุตส่าห์ยกกล้องไงเพราะว่าบ่กิน
ทีมงานผู้เฒ่าแล้วนี่
บ่เป็นหยัง
เฮ้ยมาไหม
น้องมอดว่าเอื้อยยับ
เป็นหยังน่ะ เออไปสนะไปต่อปูปูปู ลาดตรงไปโหลดนี่
แซ่บเอา
เออ
แซ่บนี้
แซ่บได้ไปนวดเครื่องจอง
เอาบ่มาอีกไหม
โมเมนต์ สองเถื่อสองเถื่อเครื่องเจ้า
น้องเยี่ยมก็น้องอัน
เอ้ยนึ่งบ่ห่มมาอ่ะ
ฮะเขานะ
โอ้โห
น้องเยี่ยมกับน้องมีบ่คือใส่สีน้ำเงินคือกันเถอะวะ
เดี๋ยวกู้มาด้วย
อืมป้าจะซ้อนนมมาบุกเตา
หัวโป้งเอาจะไปป่ายมาดิไม้ลูกค้า ห้อย
สงสัยหนัดกันไว้แต่เมื่อคืนเนี่ยหมดละ
อืม
ไอ้หนุ่มซีนี่นะ
ยังออกสีทะเลนิดนึงบ่เสือเนี่ยบ่
ป้าถูกพี่น้องขอตัดภาพมาหาหนุ่มๆเท่านี้แน่ หิวเตาค่ะ เพราะว่าเตามันมีเตาเดียวมันบ่ทันกินเนาะ
แมน
บ้านบึก
มาพาลุงเลยละ กินสองคนมา
ได้เลยกินกิน เสร็จเสร็จเสร็จมาได้ดีกัน ปลา
เอาสามสิแกงสามสิต้มมาเนี่ย
ต้มกระดูกชื่อเคย
มาว่ามาเอาลงมา
กินกินลุง
มาหมูว่าไม่ได้
สลองเตาใหม่มื้อนี้แหละ
กินตำปลา
ตอนมาน่ะเนี่ยเพราะมันเรื่องอะไรที่
ตำปลาหมึกว่าซั่น
ควันจัดให้สลอง6,000
ปลาโธ่
ของควันคือบ่บอกเขาเนาะ น้องปะมิน
แม่ง
ไปจะต่ออีกเฮ้ย ไปจะต่อ
ไปสลองสิล่ะ
สิได้แก่อยู่มื้อนี้ของนะสู
เฮ้ยบ่เนี้ย
น้องมิดไปดีกว่างั้นน่ะนะ
แม่
ไปโหลดไปโหลดขึ้นไม่เวียกนะ น้องมิดน้องเยี่ยมดอก
ตอนนี้
บ่ยากไปเลย
ตอนนี้บอกควันจะลองแนวบดจักเนาะ
แล้วก็มาให้ ไปนั่งข้างไหนก็ได้
เมื่อวานนี้จะกอดกกเซาหน่อยนั่น
จึงกอบกับเช้า
แม่ต้า เมื่อวานนี่โอ้ยแม่ต้ากับแม่น้องเทนน่ะโพดโพว่าซั่นเฮ็ดเส้นลูกสาวว่าซั่นหน้าจะสิเบิดว่าซั่น เว้ายังก็โพดโพเนาะ
อ๋อเจ้ายังบ่อิ่มบ่
พี่มาแล้วพี่
เดี๋ยวมาเหรอโอ้ยไปแล้ว
แม่นบ่ลูกสาวหนาซีดบ่แม่นลูก ร้านชายไปตั้งหนาซีดกอดพวกเสา
นั่งกอดเช้าเที่ยงบ่
ต้มแซ่บ
โอ้ยไอ้มิดเอ้ยน้ำแกงหยอดจัวมันซะแม่
มามา
ยันนัดกันใส่เสื้ออายุป้าพ่ออีกแล้วเอ้า
ป้าเป็นผู้นัด
เออ
แต่หญ้าบ่ใช่น้
เออ ท่วงกันน่ะร้านซ้ายกับร้านซ้ายเลยว่ามึงจากเสือจากข้อสีน้ำเงินคือกันอีกบาทนี่
เจ้าคือตักกับปูซะ
เอือ
ปุ้ยไปนะ
ำน้องเดือน
เอาไปนอก ไปวันน้ำหลังอ่ะ
เมื่อย่างไปหนึ่ง
มาเด้อเด้อ
อืม
อ้าว เขาสิบอกมึงติ
ข่าวเด้อ มา มาเริ่มเร็วเขา
แกงหน่อไม้มา
พี่น้องก็มาทันเวลาเทเด้เป็นน้องเดือนนี่
โพดมาโพดได้มึงเนี่ยเนาะแม่เดือน
เอาแบบอีกหน่อยหนึ่งนี่แม่นบ่ทัน เอามาเลย
เอาใหม่วะนี่
มันเป็นท่านเวลา
จ้า
พี่น้อง อ้าววางเลยป้าให้มันวางเปล่ามาโต้กันอีกกับแม่ให้มันจูกัน
จูนะติบเขา
แม่ติ๊บข่าวได้นี่นะ เป็นกะ
ว้าวดีเต็มเที่ยง
มาไปมาเขาก็มา
ขึ้นมาขึ้นมาแกงหน่อไม้
สำนั่นก็โอเคแล้วจังนั้นมันสดอีกเลยนะ
ว่าแล้วนะ สิพาหลานสาวไปเที่ยวอยู่พี่น้องเอ้ย หลานสาวคันอาเทนไปน่ะไปว่าซั่น
สบายดีพี่น้อง
คันไปกับไอ้มิตรอันกับอันอาวสามน่ะบ่ไป ย่านว่าซั่น
เอาซอสไปทางไหน เอา มันบ่ครบกัน
แม่ยังอยู่ได้อ้าย
แม่น้องเอ็มบีพี่น้องเอ้ย เพิ่นมากับ
แม่น้องบีพี่น้อง
แม่น้องบีว่า โอ้ย ซื้อยากซื้อซ่าเปลี่ยนเถอะเอ้ย
ไม่ใช่ มันน่าเปลี่ยนให้แม่น้องบีซะว่าซั่น
MBBM เจ้าละห้องยาก
ซื่อๆ ซะ เข้าใหม่เว้ย
ข้าวใหม่นะ ทีมงานที่โตนั่นแหละเอ้ย ไอ้กระหนึ่งแม่ตัวโตกินนำ นี่ตัวอิ่มแล้วเฮ้ย ออกมาอยู่ข้างนอกพี่นะ ก็ตัวอิ่มนะ หมอนี่
เร็ว
เออ เร็ว ลุกขึ้น
ลงมาไว้
มันเป็นกคค
อ้ายมาแล้วปั๊บ
มันมาแกล้งได้ตั้งใจได้เนาะ คันใหญ่อะไรกัน
เด้อล่ะ เฮ้ย โอ้
น้องมอสจะเบิ่งดีๆ เด้อ น้องออนน่ะเด้อ ลูกหล่าเด้อ
ว่าโต
ดำดีสีไม่ตกนะคะ
สเปคบ่
น้องนิดกับน้องออนผู้ใดเฮ้ย สเปคโต ฮะ
ตอบบ่ได้
ตอบบ่ได้เหรอ
มันรับร่างเขาหน้าคือตอบปรับโลด
บ่ได้ก็ได้ พ่อปู่นี่บ่ยาก
พ่อปู่ว่าบ่ยากว่าซั่น
ก็ได้
เอาไปสองบ่
อย่าไปคือไอ้ต้านะ มวยไอ้ต้านี่สอนดีนะ มวยไอ้ต้านะ
ทางไปงานมาคืนเพียงปัดถามปรับเลยมึงอ่ะ
ขออย่างเดียวแต่ว่าอย่าให้พ่อปู่เลี้ยงดุหลายว่าซั่น
<laughs> เออ ได้ยินไหมลูกสะใภ้
บ่าวตายัง
โอ้ยเลี้ยงไปก่อนแล้ว
อยู่ จังนิ้วไหล
พ่อปู่เริ่มเฒ่าแล้วเนี่ยนะ
แซ่บบ่
ตื่นมาลูกชายก็ได้กินข้าวสุกปลาตายเนาะ
บอกกระปูมันน่ะกระปูยัง
ปูขี้เหล็ก กระปูนาปนกัน ปูหวยมันแล้ว
ใส่ในหัวบ่
อาหารหลักคือแกงหน่อไม้แหละพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
มีตีนน่ะ
แซ่บสุดแล้ว
กดออกแต่มอง
เอาบาแรกก็อยากกิน
แม่แม่
นี่ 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 อาถ่ายคลิปอยู่ ไปนั่งอยู่ดื้อ มาเร็ว มันเกี่ยวเขานะพี่นาง ต้องมึงมันเรียนรถไถอันถอยใส่มัน
ต้องแป้งให้มันลงนะ
มันจะขึ้นรถไถเนาะ
ต้องได้หักษามัน
เป็นไงพี่น้อง แซ่บอยู่
แซ่บ
น้องเยี่ยมเด้ จนบ่ปาก นางใกล้ไอ้มิด ไอ้มิดน้องเยี่ยม ฮะ
มันยิ้มมายิ้มใหญ่เดี๋ยว
แต่ว่าอ้ามันในปากบ่ค่อยแดงเนาะ
น้องมอดคือเสียเก่งเนาะ มื้อนี้บัดมื้อวานคือบ่เสีย วันนี้บ่ฮุบเลย
แกง
แม่ต้าก็บ่จัดมาอีกมื้อนี้นะ
อ่ะ มื้อนี้เขาเฮียน
ใส่ไปด้วย
โอ้
เขาเฮียนน้องนี่เขาเฮียน
มากินอะไร
อันอย่างมากกว่ามือย่านยังมัดผม น้องเขาบ่ค่อยอิ่ม
ก็บ่เป็นหยังนะ ข้าวเขาเบิดเด้อดิ ป้าน้องเดือน น้องเดือน น้องเดือน น้องเยี่ยมอิ่มแล้วบ่ หึ กินหน่อยแล้ววะ
กินตำมาม่าเพิ่นตั้งสี่ห่อเลย
ป้าด ไอ้มอดสู่ตายน้องมอดนั่นน่ะ
เขาไปล้างผ้าโตกัน พอเรากินข้าวปุ้นแล้วออกมาเรา
น้องมอดสิไปตัดผมมามื้อนี้พาไป
กินกับทราย
บ่ โอ้โห ไปลงเลย เนี่ย ไปลงเลย
เวียกยังน่ะ ฮะ
เดี๋ยวนี้ไปพ่อ
ตำข้าวปุ้น
เหี่ยวน้ำ
เอาไปเบิ่ง
โอ้ย
ไปตัดรถผมนะ
บ่ได้คือว่าลากกับโตข้าวปุ้น
มาตอบมาเถอะ ยังบ่ไปคนยังไง
งัดข้าวปุ้น
กระบาย
พ่อแม่เขากินบ่ คุณนะ ตำปลาหมึก
น้อยชนะ น้อยกินเบิด น้อยชนะ วานนี่ประเทศตำสู่เฮากินจนบ่อยากเบิดเนาะเอ้ย
โลหนึ่งนะ
มีแต่ปลาหมึกแน่ๆ เด้อ
น้องบ่ยอมเอาหมูหุงใส่น้ำ พี่น้องก็สิมีเมนูต่อไปเนาะ จักอีหยัง ถ้ารอชมในคลิปเลย เมนูหยังเนาะ แทนแทนแทน เมนูหยังวะ
เพื่อนยังมีอยู่บ่จ้ะ
เมนูนี่เฮาสิจัดให้เอาเป็นพิเศษเนาะ ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้อง
ฮู้แหละปลาลุงเอ้ย
หยัง
ตำบักหุ่ง
โอ้ย ไปบอกปลาลุงก่อน บ่หลุดเลยว่ะ
ไปแล้วสมมาค่ามาสั่น กระเพาะแม่น้องเดือนอีกซอย
เอาแม่ต้าฝากซ่องให้หลานสาว
ป้าปลาลุง
เอากินลาบอันนี้สั่นอยู่อ่ะ
ลูกสะใภ้เนี่ยเด้อปลาลุงเด้อ น้องเยี่ยม แล้วก็น้องอ้อนนำเด้อ แม่
ฝากติดตามช่องน้องมอดแหน่เด้อปลาลุง
ฝากติดตามช่องน้องมินเด้อปลาลุง
แม่ ช่องแม่ตานำ แล้วก็ช่องแม่ตานำ
โด
ช่องแม่น้องเดือนเนี่ยเด้อพี่น้อง แล้วก็ช่องแม่น้องบีพี่น้อง
แม่
ช่องแม่น้องบี แล้วก็สุดท้ายก็แม่น้องเทนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดแม่กระดิ่งเนาะพี่น้อง ไปแล้วจ้า